สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuchiRa 634 Tarot นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นไพ่ random นะคะ random ดูซิว่าวันนี้นะคะ ตัวเขาเนี่ยมีพลังงานยังไง คิดกับเรายังไงตั้งแต่ อดีต ปัจจุบันแล้วก็เขาจะตัดสินใจเกี่ยวกับเราในอนาคตว่ายังไงนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ กระต่ายขอพลังงานของเขาก่อนเนาะว่าคนคนนี้นะคะ ตอนนี้คิดกับเรายังไง เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอพลังงานของเขาก่อน โอ้ เป็นเด็กนะ มีความเป็นเด็กอยู่ในตัวสูงนะคะ เป็นคนที่ชอบ อากาศอบอุ่นงี้ก็ได้นะ <laughs> มีลักษณะของความเป็นเด็กอะ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะไปขอความยุติธรรมหรือว่าให้เขาช่วยตัดสินใจอะไรดี คนนี้อาจจะไม่ได้นะคะ ในช่วงนี้นะ เป็นธาตุลมได้นะคะ ตุลนะคะ แล้วก็เป็นเดอะซัน ดูอีกซิว่าเขาเป็นยังไงอีก เขาเป็นคนที่คุณเคยพยายามจบกันไปอะแต่มันก็ไม่จบสักทีเนาะ อาจจะไม่จบด้วยความรู้สึก แต่ว่าก็ไม่ได้ connect หรืออยู่ในชีวิตของกันและกันแล้วนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าในอดีตเขาคิดกับคุณยังไงนะคะ ดูเสียงนกนะขอโทษด้วยนะ ในอดีตเขาคิดกับคุณยังไง และปัจจุบันเขาคิดกับคุณยังไงคะ ปัจจุบันนี้เขาคิดกับคุณยังไงบ้างคะ ในอนาคตเขาคิดกับคุณยังไงบ้างคะ เขาจะตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับตัวคุณบ้างในอนาคต โอเค จริงๆเราแต่จะปิดไพ่ก่อนนะ แต่ว่าเดี๋ยวกระต่ายอ่าน3ใบนี้ก่อนนะคะ ทุกคนในอดีตที่ผ่านมาคุณกับเขานะคะ อาจจะเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะเป็นธาตุลมได้นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยก็อาจจะดำเนินมาได้ด้วยดีแหละ หรือมีการวางแผนถูกใจถูกคอกันแบบได้รวดเร็วอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าอยู่ๆอ่ะความสัมพันธ์ก็หยุดชะงักไป แต่จริงๆแล้วทั้งคู่อ่ะก็แต่ว่าน่าจะมองไปถึงอนาคตกันได้ไกลๆเลยแหละ หรือมีความแบบแอบวางแผนอนาคตไกลๆร่วมกันเลยนะคะ อาจจะมีคำพูดบางอย่างที่เป็น keyword ที่เรารู้สึกว่าเราอยู่ในแผนอนาคตของเขา หรือตัวเขาเองก็รับรู้ได้ว่าเราเนี่ยอยากให้เขาอยู่ในอนาคต แต่ถ้าถามว่าเขารู้สึกกับเรายังไงเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่ว่าตัวเขาไม่แน่ใจ เขาก็กลัวกลัวอนาคตกับเรา อาจจะเป็นเพราะว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นคนที่ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างฐานหรือเปล่า เหมือนคุณกับเขาจริงๆแล้วเนี่ย โดยสัญชาติโดยเชื้อชาติอยู่กันคนละพื้นที่อยู่กันคนละ อยู่กันคนละประเทศ เพราะดูเหมือนเป็นไพ่แบบ ความห่างไกลนะคะ อาจจะมีความกลัวในเรื่องระยะทางหรือเป็นความรักที่เป็นแบบ long distance relationship อย่างนี้ก็ได้นะ ไม่ว่าคุณจะเคยอยู่ใกล้กันหรือว่าคุณคุยกันผ่านโลกออนไลน์อย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าด้วยสิ่งนี้แหละมันทำให้บางอย่างเกิดขึ้น มันมีความรู้สึกอาจจะรู้สึกกลัวกังวลมากๆกับการที่จะต้องแยกย้ายจากกันหรือว่าวันใดวันหนึ่งจะต้องมีการแยกย้ายจากกันเกิดขึ้นอย่างนี้ก็ได้เนาะ ดูแล้วเนี่ยเขาอะ กังวลในถามว่าเขารู้สึกกับคุณยังไงในอดีตเขารู้สึกกังวลกับอนาคตที่จะเกิดขึ้นกับคุณ กลัวว่ามันจะไปกันไม่รอด กลัวว่าแผนมันจะล่มกลางคัน เหมือนที่จะขึ้นเรือไปด้วยกัน แต่ว่าเรือจะไปล่มกลางทาง เนี่ยคือสิ่งที่เขาคิดกับคุณในอดีตนะคะ แล้วในปัจจุบันนี้ล่ะเขารู้สึกกับคุณยังไง ก็แต่ว่าคุณกับเขาเนี่ย มีความขัดแย้งกันหลายๆอย่างนะ อย่างเช่นวัฒนธรรมการใช้ชีวิตหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของความคิดนะคะ คนหนึ่งเนี่ยมีภาระหนักมากในการใช้ชีวิตหรือว่าต้องคอยดูแลคนอื่นอยู่เสมอนะในชีวิตนะคะเลยอาจจะไม่ได้มีเวลาหรือว่าไม่มีอารมณ์ในการที่จะรับรู้ถึงความรู้สึก อาจจะเป็นคุณก็ได้ แต่จริงๆเราถามถึงคุณนะว่าเขารู้สึกกับคุณยังไง ก็แต่รู้สึกว่าคุณค่อนข้างขัดแย้งในตัวตนของตัวเอง หรือเขานั่นแหละรู้สึกขัดแย้งกับพฤติกรรมของคุณ เพราะดูแล้วเหมือนคุณจะมีภาระเยอะ งานเยอะ รับผิดชอบคนอื่นเยอะ มันเลยทำให้คุณอาจจะปฏิเสธเขา แต่มองว่านะตอนนี้คุณอาจจะปฏิเสธเขา หรือเป็นคนที่ปฏิเสธเขาอยู่นะตอนนี้ก็ได้นะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่า เขามีคู่แข่ง เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณมีคนอื่น แล้วก็มีคู่แข่งอยู่ในนี้นะคะ อันนี้คือปัจจุบันนะ เขารู้สึกว่าคุณไม่น่าจะสนใจเขาแล้ว เพราะว่าดูเหมือนคุณไปมุ่งเน้นที่งานหรือว่ารับผิดชอบกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณในปัจจุบัน คราวนี้ดูในอนาคตนะคะ เขาจะตัดสินใจยังไงในความสัมพันธ์นี้ ถ้าเขาเคยคิดว่าเขาจะออกมาจากความสัมพันธ์กับคุณ แล้วก็ เดินหนีไปหันหลังให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ย ก็แต่ว่าเขาลองไปมาแล้วนะ แล้วก็ลองทำแบบ เป็น friend zone กับคุณหรือออกไปหาคนใหม่ๆ เพื่อที่จะเอาเข้ามาแทนที่คุณน่ะ ก็แต่ว่าเหมือนเขาไปไม่รอดนะทุกคน เนี่ยพยายามมาหลายครั้งพยายามมา2ครั้งแล้วนะคะ ออกไปหาคนใหม่เจอคนใหม่หรือว่าไป hang out กับเพื่อน แต่หาคนที่แบบเหมือนคุณไม่ได้เลยอ่ะ คุณอาจจะมีคนเดียวในโลก <laughs> แบบความ unique ของคุณหรือความเป็นคุณอย่างนี้ก็ได้นะ อ่ะคราวนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่า เขานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยในอนาคตเนี่ย เขาจะตัดสินใจกับคุณยังไงคะ ในอนาคตเขาจะตัดสินยังไงกับคุณ จะตัดสินใจอะไรยังไงกับความสัมพันธ์นี้ Gratitude you need to be grateful for the love already present in your life to attract more of it เขาน่าจะคิดได้นะ ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ถ้าเขารู้สึกว่าคุณในอดีตที่ผ่านมา ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณดีไม่พอสำหรับเขา ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ เขาเองก็รู้สึกว่าเขาอาจจะหาคนได้ดีกว่าคุณอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับว่า พอเขาไปปฏิเสธคุณหรือคุณไปปฏิเสธเขาเนี่ย แต่พอไปหาคนใหม่ คนที่เข้ามา คนที่เคยไปแบบ พยายามไปหาคนใหม่มาแทนที่เนี่ย ดูแล้วเหมือนจะไม่มี ไพ่ก็เลยขึ้นมาบอกว่า ในอนาคตจะมีการตัดสินใจว่า เออ คนนี้แหละ น่าจะไม่มีใครแทนที่ได้แล้วนะคะ มันมีการตัดสินใจในเรื่องของความรู้สึกที่ว่า แบบพอเพียงอะเป็นความรักแบบพอเพียงคือเท่านี้ก็น่าจะพอแล้วสำหรับเขาอะไรเงี้ย เพราะว่าดู แต่ว่าเขาน่าจะวนกลับมานะ เพราะเขาเหมือนพยายามไปแล้วไปไม่รอดนะคะ Express your love นั่นไง ถ้าถามว่าแนวโน้มเขาจะทำยังไงในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาจะ บอกนะคะ ความจริงในใจหรือบอกอะไรบางอย่างที่มันสำคัญมากๆ It is important to let people know that you love them. เขาน่าจะบอกคนใกล้ตัว คนที่เคยต่อต้าน คนที่เคยเป็นคู่แข่งหรือว่าคนที่ไม่ชอบคุณ แล้วทำให้คุณกับเขาเนี่ยต้องแยกห่างกัน มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะบอกคนเหล่านั้นว่าเขารักคุณ การที่เขาทำแบบนี้หรือว่าตัดสินใจแบบนี้มันเหมือนกับว่ามันเป็นอะไรที่เขาไม่ต้องสูญเสีย ไม่มีอะไรจะเสียแล้วอ่ะมันเป็นอะไรที่ไม่มีจะเสียแล้ว เพราะการที่เขาสูญเสียจริงๆ คือการสูญเสียคุณไปแล้วนะคะ ถ้าเขาจะต้องสูญเสียคนรอบข้าง เพราะต่อต้านคุณ เขาก็รู้สึกว่าก็เสียงั้นก็เสียไปเถอะนะ <laughs> เพราะการที่ไม่มีคุณมันก็เท่ากับไม่มีใครอยู่แล้วนะคะ เขาจะทำยังไงหรือตัดสินใจยังไงในอนาคตกับคุณนะคะ Free yourself เขาจะปลดปล่อยตัวเองนะ You don't need to be in control of everything for the love นะคะ relationship or be successful เขาน่าจะอยู่ในกรอบประเพณีหรือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเชื่อคนอื่นง่าย หรือว่าฟังความคิดเห็นจากคนอื่นในเรื่องส่วนตัวของตัวเอง อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นคนที่ popular นะคะ เป็นคนที่ในวงสังคมของเขาเนี่ยเขาเป็นที่รู้จักดี แต่ว่าคุณน่ะ คนอื่นอาจจะพูดว่าคุณอาจจะไม่เหมาะกับเขานะคะ หรือว่าในชีวิตเขามีตัวเลือกค่อนข้างเยอะงี้ก็ได้นะ มีคนเข้ามา competition แข่งขันอยู่ตลอดงี้ก็ได้ เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณอะณ ปัจจุบันอะคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากแข่งขันกับใคร คุณก็เลยปฏิเสธเขาเพื่อที่จะออกมาจากการแข่งขันกับคนอื่นๆที่เข้ามาในชีวิตเขานะคะ แต่เขาก็ยังไม่เลือกคุณอยู่ดี คุณก็เลยรู้สึกว่างั้นก็ไปพอแค่นี้นะคะ แต่ว่าการที่คุณตัดสินใจแบบนี้แหละ ในอนาคตมันจะทำให้เขากลับลำเขาจะกลับมากระต่ายฟันธงเลยว่าเขาจะกลับมา แล้วก็มาบอกรักคุณ ณ เวลานั้นเนี่ยที่เขากลับมา คุณเลือกก็ได้ไม่เลือกก็ได้แล้วแต่คุณนะ Free will นะคะ โชคชะตาเป็นอีกเรื่องนึงแต่ free will ก็คือการที่คุณเลือก choice ให้กับชีวิตของตัวเอง อย่างน้อยคุณก็ได้เลือกไม่ว่ามันจะเป็นในทิศทางไหนนะคะ เพราะไม่งั้นอ่ะคุณก็จะต้องพูดว่ารู้งี้ทำงี้ดีกว่า ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณสามารถตัดสินใจได้ตัดสินใจเลยนะคะ ไม่ต้องรอโชคชะตาหรือหมอดูหมอดูก็ได้แค่แนะนำส่วนคุณทำหรือไม่ทำอันนี้อีกเรื่องหนึ่งเนาะ ประมาณนี้นะคะ ก็แต่ว่าในถ้าเกิดว่าคุณอะยังรอเขาก็สามารถรอได้นะ หรือคุณจะชิวๆสบายๆอย่างนี้ก็ได้ แล้วปล่อยให้เขาเป็นคนกระทำนะคะ เพราะดูเหมือนเขาจะมีแนวโน้มในการที่จะปลดปล่อยตัวเองออกจากกลุ่มคนที่เขายังผูกพันติดพันอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานครอบครัวนะคะ หรือว่าเพื่อนนะที่คอยออกความคิดเห็นในเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวของเขาอยู่ตลอดมา เขาก็จะปลดปล่อยตัวเองออกจากกลุ่มคนเหล่านั้น แล้วก็ มาบอกนะคะ พูดความจริง พูดในสิ่งที่เขาต้องการ เนี่ยคือความกล้าหาญของเขานะกระต่ายว่านะ แต่ว่านะตอนนี้ถามว่าพลังงานเขาเป็นไงก็ดูเหมือนพลังงานเขาจะไม่ค่อยสุขสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะคะ ภายนอกอาจจะดูสดใสนะคะ ดูมีความสุขดีนะ แต่ว่าภายในในใจลึกๆเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาพลาดอะไรไปหรือเปล่าในชีวิต เพราะดูเหมือนเขาไม่ได้อยู่ในบนโลกของความเป็นจริงอะ เขาอยู่บนโลกของความที่แบบว่า อาจจะ อยู่กับกลุ่มคนที่เฟกหรือว่ากับกลุ่มคนที่แบบ เป็นสังคมเฉยๆนะคะ ก็ดูมีความสุขดี แต่เป็นความสุขที่ อาจจะยังไม่ใช่จิตวิญญาณที่แท้จริงของเขาเนาะกระต่ายคิดว่าอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าดูแล้วเขาเหมือนไม่ได้รู้สึก complete ไม่รู้สึกว่าเต็ม10ไม่เต็มร้อยหรือว่ารู้สึกว่า happy ending กับชีวิตณตอนนี้สักขนาดนั้นเนาะประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกระต่ายรับดูดวงส่วนตัวหลังจากวันที่รับอีกทีวันที่ 16 นะ ก็ทักน้องแอดมินเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวกระต่ายแจ้งนะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมในวันนี้ วันนี้ไปก่อนแล้ว happy วันสงกรานต์ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะ เจริญรุ่งเรืองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น จิตวิญญาณของคุณนะคะ ความคิดนะคะ ความรู้สึกของคุณก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ไม่มีอะไรที่จะ เข้ามาเป็นกังวล หรือทำให้คุณต้องรู้สึกไม่สบายใจได้ โดยเฉพาะในเรื่องราวของความรักนะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย